กลับไปเรื่องที่ฮ่องกงที่ที่ผมเล่าให้ฟังคือนอกจาก session ที่เราไปเจอนักลงทุนแล้วเนี่ยมันก็มี conference ใช่ไหมฮะแล้วก็มีเจอคนนู้นคนนี้นะฮะหนึ่งใน conference ที่ผมไปนั่งฟังกับพี่โจก็ไปนั่งฟังด้วยเนี่ยก็คือว่ามีคนมาเล่าให้ฟังเรื่องจีนกับไต้หวันนะฮะซึ่งคนนั้นคิดว่าโอกาสที่จีนจะบุกไต้หวันเนี่ยมันมันมีโอกาสสูงเลยนะไม่ใช่แบบไม่ไม่มีโอกาสนะเพราะฉะนั้นผมฟังพี่โจแล้วแบบเอ้ยพี่โจน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากครับผมนะฮะก็เลยให้พี่โจ เชิญพี่โจมาเล่าให้ฟังเรื่องเรื่องจีนกับไต้หวันนะฮะว่าเขาจะบุกจริงหรือเปล่าแล้วบุกแล้วมันจะมันจะอะไรยังไงนะฮะ ก็ พี่โจครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ก็ไม่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยพี่คิดว่าไอ้จีนบุกไต้หวันเนี่ย มันมันมันโอกาสเป็นไปได้มากขนาดไหน
ผมขอพูดก่อนเลยนะว่าก่อนที่ผมไปงานเจฟฟรีย์เนี่ย
อ่าฮะ ฮะ
ผมเป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าไม่มีวันเกิด
อ่าฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นเป็น non believer ในเรื่องนี้นะฮะแล้วผมก็เข้าใจว่าโบรกอื่นก็มีการพูดเรื่องนี้นะครับทั้งฝรั่งแล้วก็ในข่าวด้วย
ฮะ
แต่ผมก็ยืนยันว่าไม่น่าเกิด แต่ก็พอไปฟังที่งานเนี่ยนะฮะแล้วก็คนที่เป็น speaker เนี่ยคุณออริอานาสกาลามาสโตรเนี่ยซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาก็ทำงานในกองทัพสหรัฐ
ฮะ
ยู เอส Air Force Reserve นะครับแล้วก็อยู่ใน
ฮะ
Indo-Pacific Command ทำงานเพนทากอน สิบสี่ ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็รู้เรื่องแหละนะฮะเขารู้เรื่องวงในนะฮะ
อืม อืม อ่าฮะ
เอ่อมันทำให้ผมคิดหนักนะ
อ่าฮะ
และจริงๆขอเตือนก่อนนะครับว่าหนึ่งอันนี้เป็นคำพูดของ expert นะครับไม่ใช่ official official จาก Jeffrey หรือทาง Tisco นะฮะ
อ่า
เอ่อเพราะนั้นเนี่ยเอ่อให้ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณหน่อยหนึ่งนะครับ
แล้วแล้วก็เขาทำงานให้เพนตากอนเพราะฉะนั้นวิวอาจจะเอียงไปทางสหรัฐนิดหนึ่งหรือเปล่าอ่าฮะ
แล้วก็ ถูกต้องใช่เป็น ยู เอส centric view ไม่ใช่มาจากพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนนะครับอันนี้แน่นอนนะฮะดังนั้นขอ
อ่าฮะ
disclaimer ไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับก็ ถ้าเราไปดูตรง อ่ะ สิ่งที่เขา key message นะครับก็คือเขาไม่ใช่แค่บอกว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นได้นะฮะเขาบอกว่าสงครามเกิดขึ้นได้และจีนเนี่ยสามารถยึดไต้หวันได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สามวัน
นะครับแล้วก็ที่ที่มากกว่านั้นก็คือ ยู เอส อาจจะทำอะไรไม่ได้เลยต้องยอมรับสารภาพนะครับอันนี้เป็นอะไรที่มันแตกต่างจากที่คนอื่นพูดเพราะคนอื่นบอกว่าโอ้โหมันจะสู้กันเป็นหลายเดือนมันจะโอ้มันจะทำลายสึกเขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่จีนเนี่ยหยุดได้เร็วมากกว่าที่คิด
อ่า อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
แล้วสงครามจะจบเร็วกว่าที่คนคิดอ่ะ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดเริ่มมาศุกร์เนี่ยคือวันจันทร์เปิดมานี่คือเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อันนี้ที่เขาพูดว่ามันมันมีความเป็นไปได้สูง
อ่าฮะ
นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอ่อ ว่าในแง่ของ วิวคืออะไร คือผมต้องบอกเลยอย่างที่ผมพูดอะผมอะเป็น non believer ในเรื่องของสงครามจีนไต้หวันนะฮะ แล้วก็ผมก็มีอยู่สี่ point นะฮะว่าทำไมมันจะไม่เกิด
ฮะ
หนึ่งนะครับ จีนไม่มีเรียกว่า economic gain จากการยึดไต้หวันนะฮะ
ฮะ
คุณยึดไปก็อ่ะได้อะไรได้พวก semiconductor plant ซึ่งอาจจะถูกทำลายในสงครามใช่ไหม
อือฮะ
in the end มันมันมัน nothing นะครับยึดไปทำไมนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ข้อสองนะครับ ก็เราก็เห็น example ของเรียกว่า Western solidarity ก็คือพวกตะวันตกเนี่ยเข้ามาช่วยยูเครนเนี่ยเลยตอนที่รัสเซียบุก นะฮะซึ่งจีนน่าจะเห็นแล้วเขาก็น่าจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเขาบุกไต้หวัน เดี๋ยวก็มีเนี่ยเดี๋ยว ยู เอส NATO เข้ามาช่วยส่งอาวุธให้ไต้หวันเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ฮะ
อ่ะข้อสามจีนน่ะน่าจะกลัวสงครามกับ ยู เอส เพราะว่าสงครามมันไม่ได้อยู่ที่ไต้หวันมันอาจจะเป็นที่เกาหลีใต้นะฮะอาจจะเป็นจากตรงแถวบริเวณในที่อื่นของจีนนะฮะที่มันมีแบบพวกกลุ่ม separatist เนี่ยสหรัฐก็อาจจะส่งอาวุธไปให้
อือฮึ
คือเขารู้ว่าถ้ารบกับสหรัฐเนี่ยมันน่าจะไม่ได้หยุดแค่ไต้หวันนะอันนั้นผมก็คิดอย่างนั้นด้วย
อ่าจะยาว อ่าฮะ
ข้อสุดท้ายแน่นอน สงครามมันควรจะมันอาจจะเหมือนรัสเซียที่ตอนแรกก็จะยึดเร็วแล้วในที่สุดก็ drag เป็นปีนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ผมว่าใครใครต้องการ
อ่า
ทีนี้อันแรกเนี่ยนะฮะประเด็นแรกเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่น่ามี economic gain นะฮะคำตอบก็คืออะไรคำตอบก็คือ
ฮะ
จีนไม่แคร์นะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็น personal agenda ของสีจิ้นผิงนะฮะ
อ๋อ
ประธานาธิบดีของจีนนะครับ ซึ่ง เขาจริงๆอ่ะประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยเขาได้ extend term นะครับเป็นหนที่สามอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วเขาก็พูดเลยว่า agenda ของเขาเนี่ยก็คือ reunification กับไต้หวันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งแปลว่าอะไรก็แปลว่านะครับ มีเวลาจนถึงจริงๆเป็น ยี่สิบแปด นะเทอมของเขาแต่ว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือเทอมของการเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ เพราะนั้น ideally ต้องควรจะเกิดขึ้นก่อนมา ยี่สิบเจ็ด ก็คือไอ้การ extend term เนี่ยเพื่อ make sure ว่าได้ไต้หวัน เพราะนั้น time time limit ของเขาเนี่ยก็คือ
อีกสี่ปี
ถึงนะอีก สี่ ปีนะฮะ
อ่าฮะ
ห้าปี at most แต่ within four years เขาถึงได้พูดสองพันยี่สิบเจ็ด กัน
อ่าฮะ
อ่ะโอเค อันนี้เรารู้กันนะครับว่ามันมันมันมีเรื่องนี้ประเด็นนี้แต่ว่าเขาพูดเลยว่าอันนี้มันเป็น personal issue
อืม
นะครับเป็นเรื่องของ national agenda ไม่แคร์เรื่องเศรษฐกิจ
อืม
นะครับ ข้อสองเนี่ยที่ผมมองว่าอ้าวแล้วไงก็ยูไม่เห็นเหรอว่า ตอนรัสเซียบุกอ่ะทุกคนก็มาช่วยยูเครนเนี่ยเลย
อ่าฮะ
นั่นคือความคิดของเราเขาว่าไม่ใช่
อ่าฮะ
คุณน่ะคิดเหมือนทางตะวันตก
อ่าฮะ
based on ที่คุณไปดู ซี เอ็น เอ็น หรือเอ่อหรือ บี บี ซี อะไรเนี่ยที่มันแบบเอียงทางด้านตะวันตก เขาบอกว่าอ่ะเราเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมโอ้โหทุกคนยืนด้วยกันช่วยยูเครนนะครับเนี่ยไบเดนมาจับมือกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้
อืมอืม
สิ่งที่เราเห็นสิ่งเขาเห็นคืออะไร ข้อแรก ตอนที่รัสเซียบุก สิ่งแรกที่ตะวันตกทำก็คือ บอกเซเลนสกี้ว่า you อยากหนีจากประเทศไหมเราช่วย airlift คุณออกไป
อืม
ไม่ใช่เราจะส่งกองกำลังเข้าไปช่วยคุณนะ
อ่า
เซเลนสกี้บอกว่าไม่เอาฉันจะอยู่สู้เขาถึงได้ต้องช่วย
อ่าฮะ
reaction แรกก็คือเฮ้ย you รีบหนีออกมาก่อน
อ่าอ่า
ข้อสองเนี่ย สองปีให้หลังกว่าจะส่งอาวุธเข้าไป นะฮะ
อืม
ส่งรถถังส่งอะไรเข้าไปก่อนหน้านั้นก็ทะเลาะกันตั้งนานไอ้อีกแค่รถถังแค่ร้อยกว่าคัน
ใช่ผมจำได้เหมือนตอนมีข่าวว่าเยอรมันไม่ยอมส่งรถถังไปตามที่ยูเครนแล้วยูเครนออกมาว่าว่าเนี่ยบอกจะส่งไม่ส่งสักที
ใช่นั่นคือสิ่งที่จีนเห็นนะครับ
อ่า
เราอ่ะก็เหมือนกับ dismiss ไปเพราะว่าไอ้ข่าว propaganda ของตะวันตกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยจีนเห็นว่าจริงๆอ่ะ
อืมอืม
ตะวันตกอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากช่วยขนาด
อ่าฮะ
นะครับ ทีนี้ คำถามสุดท้ายคำถามต่อไปก็คือจีนน่าจะกลัวสงครามกับ ยู เอส ไม่อย่างที่ผมพูดอ่ะมันก็มีฐานทัพที่เกาหลีใต้ที่ญี่ปุ่นที่อะไรใช่ไหมอยู่ไม่กลัวเหรอเดี๋ยวมันจะไปทิ้งระเบิดที่ปักกิ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม อืม
คำตอบก็คือ เริ่มแรกเลยก็คือ opinion poll เนี่ย ของ ยู เอส เนี่ย เขาไม่ได้อยากจะทำสงครามกับจีนไม่ได้อยากจะช่วยไต้หวันขนาดนั้นประมาณสัก
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรจะช่วยนะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็เหมือนกับเออไม่แน่ใจแล้วแล้วก็มีหลายส่วนที่แบบไม่เอาด้วย
อืม อ่าฮะ
นะครับ opinion poll สำคัญมากใน ยู เอส นะ
อ่า
ถ้าอยู่เอาใจคนไม่ได้ซื้อใจคนไม่ได้นี่ policy ไม่เกิดนะ
เลือกตั้งรอบหน้า รอบหน้าไม่เกิด
อ่า อ่าทีนี้ก็ถามว่าอ่ะ แล้ว nuclear missile ของของ ยู เอส อ่ะอยู่ไม่กลัวเหรอสหรัฐมีเกือบ
อ่าฮะ
สี่พัน ลูกใช่ไหม
อ่าฮะ
จีนมีเท่าไหร่ห้าร้อยลูกอ่า คำตอบก็คือ so what ยูจะไปแลกลอสแอนเจลิสกับไทเปเหรอ ใช่ไหม
อืมอืม
อ่าโอเคแต่ไม่เป็นไรอ่าคือพวกนี้เนี่ยเราได้ยินมาก่อนแล้วนะครับจากหลายคนนะว่าทำไมจีนถึงอยากบุก
อ่าฮะ
แต่ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือ ทำไม เขาคิดว่าจีนเนี่ยสามารถเอาชนะได้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อ่าฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันมันไม่ยืดเยื้อแบบยูเครนเนี่ยโอกาสที่ต้องมาส่งมาช่วยเนี่ยมันก็จะน้อยลงไป
นะครับ ใช่ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่เขาพูดก็คือถ้าจบภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย ยู เอส ก็คงไม่ทำอะไรละคือคุณจะไปประกาศสงครามกับจีนทำไมถ้า อย่างที่เขาพูดอะไต้หวันอะจะยอมแพ้
อ่าฮะ
นะฮะอ่าทีนี้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะฮะและสิ่งที่ผมก็ยังพูดตามตรงผมก็ยังไม่ได้เชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าสิ่งที่ที่ทุกคนคิดอยู่ก็คือเนี่ยดูสิรัสเซียอ่าภาพด้านซ้ายนะครับถ้าทุกคนจำได้ตอนที่บุกคนแรกเนี่ย รัสเซียเนี่ยส่งรถถังเข้ามาเยอะมากนะครับในที่สุดก็เกิดอะไรขึ้นรถติด
อ่าฮะ
<laughs> เป็นเป็นเขาเป็นเป็น
อ่าฮะ
convoy ใช่ไหมที่รถถังมันนะ
อ่าอ่า
stuck อ่ะ
พอมันเข้ามาได้แค่ช่องนั้นช่องเดียว
อ่าเพราะ logistic failure เพราะนั้นสิ่งที่เราบอกโอ้โหนี่ขนาดบุกบนบกนะไอ้ไต้หวันนี่อยู่ต้องบุกจากบนน้ำนะกับอากาศนะมันไม่ยากกว่าสิบเท่าเหรอนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดนะ
อ่าฮะ
สิ่งที่เขาสิ่งที่จีนคิดอย่างนี้ครับ อ่า โอเคใช่ บุกน้ำกับอากาศเนี่ยมันยาก
อ่าฮะ
แต่คุณดู supply line ของ ยู เอส สิ
อ่าฮะ
ใช่ไหม จากซานดิเอโกที่เป็นฐานทัพเรือสหรัฐมาถึงที่ไต้หวันเนี่ย หนึ่งหมื่น กิโล
อ่าฮะ
นะครับ จากเพิร์ลฮาร์เบอร์ในฮาวาย แปดพัน กิโล โอกินาวา เก้าร้อย กิโล South Korea เกาหลีใต้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแคมป์ฮัมฟรีย์ใน South Korea แล้วก็ฐานทัพฟิลิปปินส์ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโล
อือฮึ
จีนแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล
อืม
ใครจะ supply กองทัพที่สู้ในไต้หวันได้เก่งกว่ากัน
อ่า
นะนี่คือสิ่งที่จีนเห็นนะครับ และสิ่งที่พวกเราก็ลืมไปนะว่า ไอ้เนี่ยมันไม่มันไม่ง่ายนะนะฮะคือจีนมันยากอยู่แล้วใช่
อืมอืม
แต่อันนี้ยิ่งยากยิ่งยากกว่า
อืม
ถึงแม้จะเป็นสหรัฐก็เหอะนะครับ
อือฮะ
ทีนี้สุดท้ายสุดก็คือเขาบอกว่าเนี่ย แล้วอยากแล้วณเวลาเนี้ยนะครับมีเอ่อ carrier group ของ ยู เอส อะ ที่ประจำที่ประจำอยู่ใน region เนี่ยแค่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 ที่เดียวนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อ ซี เอส จี Reagan ยู เอส เอส Reagan นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบเรือเล็กๆนะฮะหรือไม่ก็เป็นของ ยู เอส Marine ซึ่งก็มีทหารอยู่ไม่กี่คนนะครับเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับ helicopter carrier นะฮะ
ฮะ
ที่เหลือเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยยุโรปนะไอ้สงครามรัสเซียใช่ไหมอ่าวเปอร์เซียนะครับหรือก็นิมิตอยู่ที่ลอสแอนเจลิสนะฮะเอ่อซานดิเอโกเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแล้วก็ตรงนี้ก็อยู่แถว阿拉斯ก้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวก carrier เนี่ยซึ่งเป็นตัวสำคัญในการสกัดไม่ให้จีน ข้ามน้ำมาเนี่ยอยู่ไกลกันมาก
อือฮะ
นะฮะใช้เวลากว่าจะมาถึงนี่เป็นหลายวันเลยนะฮะอาจจะเป็นอาทิตย์ซะด้วยซ้ำ
ซึ่งซึ่งมาก็อาจจะไม่ทันละ
อ่ามาก็อาจจะไม่ทัน
ฮะ
แล้วก็สิ่งที่เขาอ่าทีนี้ผมก็ผมก็ยังข้องใจอยู่ว่าอ้าวแต่ กองทัพจีนมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคือรู้ว่าเขาก็พยายาม
อือฮึ
build นะแต่ว่าสหรัฐมันน่าจะยิ่งใหญ่กว่าโดยเฉพาะในเอเชียแปซิฟิก
ฮะ
ในหนึ่งเก้าเก้าเก้าใช่นะฮะถ้าเราดู balance of power ทั้งสองคนเนี่ยตอนนั้นน่ะสหรัฐมีดาวเทียมมากกว่านะครับมีเครื่องบินรบมากกว่ามีเอ่อมีเรือรบมากกว่าแล้วจริงๆก็เริ่มเริ่มใกล้กันแล้วนะครับ
ฮะ
อ่า ตอนนั้นคือหนึ่งเก้าเก้าเก้า สองพันยี่สิบนะครับ ดู balance of power สีแดงคือจีน สีฟ้าคือสหรัฐนะครับ จะเห็นเลยว่าอันนี้อันนี้อันนี้แค่ใน region นะไม่ใช่ทั้งโลกนะแน่นอนทั้งโลกก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็เพิ่ง establish ไปว่า ถ้าจะให้ส่งมาจากทั้งโลกนี่มันเป็นไปไม่ได้
มันก็ว่าอ่า
นะครับเพราะเขาก็ยังสู้กันเลยก็มีเรื่องในรัสเซียอยู่ ถ้าเราดู breakdown ของตัวคนนะ เอ่อ เอ่อ F เอ่อ Chinese Air Force นะครับ พี แอล เอ เอฟ เนี่ยมี สี่แสน คนนะครับ ยู เอส ของ ยู เอส ที่อยู่ใน region น่ะมีแค่ สี่หมื่นหกพัน เครื่องบินรบมีอยู่ สองพัน ลำนะฮะ ยู เอส ใน region มีแค่ สี่ร้อย จาก ห้าพัน ทั้งหมดที่ ยู เอส มีนะครับ พวกเป็น fifth gen พวก stealth fighter นะครับมี หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็มีเยอะแต่ว่าถามว่า station อยู่ที่ไหนนี่ไม่รู้นะมาจะอยู่แถวยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับแต่เรือรบเนี่ยจริงๆอ่ะจีนมีมากกว่า ยู เอส นะครับสามร้อยห้าสิบห้าลำเทียบกับสามร้อยห้าลำได้สามร้อยห้าลำเนี่ย
อือฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในแปซิฟิก สี่เปอร์เซ็นต์อยู่ในยุโรป ครับ
เพราะฉะนั้นก็หายไปครึ่ง
อ่า ซึ่งทีนี้อ่ะ to be fair นะ กลับมาเรื่องเดิมการบุกมันไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ไต้หวันก็มีข้อโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ พวก ชายหาดที่เขาลงได้เนี่ยมันมีไม่กี่ที่ด้วย nature ของ coastline ของเขาเนี่ยที่มันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะฮะทางด้านฝั่งตะวันตกก็จะเป็นหน้าผาซะเยอะนะฮะถ้าทุกคนไปไต้หวันก็น่าจะรู้มันจะมีหน้าผาสวยมากเลยนะฮะที่มันคนไปโต้คลื่นกันอะไรกันด้านซ้ายก็พอมีบ้างแต่ว่ามันก็มันก็ beach ที่มันสามารถให้เรือมันเข้ามาถึงฝั่งได้เนี่ยมันมีน้อยจะอยู่ทางด้านเหนือกับใต้ซึ่งแน่นอนไต้หวันก็ defend เต็มที่
อืม
นะครับ แต่ว่า เมื่อไหร่นะฮะที่จีนเนี่ย ส่งทหารเข้าไปยึดฝั่งได้แล้วยึดชายหาดได้แล้วนะฮะหรือ drop ลงไปในเขาเรียกว่า paratroop drop อะนะครับ
อืม
มันยากอ่ะจีนมีทหารหนึ่งล้านคนนะไต้หวันมีมันแปดหมื่นแปดนะครับรถถังก็คนละเรื่องกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาเคยพูดก็คือว่า
อืม
most likely เนี่ยเมื่อไหร่ที่จีน drop ทหารเข้าไปเยอะพอเนี่ยในไต้หวันเนี่ย รัฐบาลไต้หวันคงจะต้องยอมแพ้
อืม
นะครับ อ้าวแล้วทำไมคนไต้หวันจะไม่ลุกขึ้นสู้ใช่ไหมอยู่อยู่ยูเครนสินะโอ้โหทุกคนแบบช่วยกันป้องกันประเทศปัญหาคืออย่างนี้ครับ เรามาดู opinion poll อันนี้โทษทีนะภาษาจีนนะนะครับแต่ว่านี่
อ่า
taken ในตอน สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ภาษาจีนผมไม่เก่งนะแต่ว่าคำถามก็คือถ้ามีการถ้าเอ่อถ้ามีการสงครามเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะ พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้อง
บ้านเมืองหรือเปล่า
บ้านเมืองหรือเปล่านะครับ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แปลว่า unwilling นะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่
ก็คือ willing อันนี้ก็คือ no comment นะฮะ no opinion
เอ่อ ก็ก็คือพูดง่ายครึ่งหนึ่งบอกว่าไม่ไม่อยาก
ไม่อยากสู้นะครับซึ่ง
เออ
ผมก็ไม่โอเคแน่นอนเวลาเกิดสงครามเกิดขึ้นมันก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องนะ narrative อาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งที่จีนเห็นก็คืออย่างเงี้ย
อืม
ก็คือคนไต้หวันเองก็ไม่ได้อยากจะปกป้องประเทศตัวเองขนาดนั้นแล้วคิดดูถ้าคนไต้หวันไม่ได้อยากปกป้องขนาดแล้ว ยู เอส เขาอยากจะช่วยขนาดหรือเปล่ามันก็เป็นคำถามที่ดีนะคุณเป็น
อืม
ยู เอส politician ใช่ไหมแล้วคุณก็บอกเนี่ย
อ่า
จีนบุกไต้หวันแล้วเราต้องส่งทหารไปหนึ่งแสนคนแล้วเขาบอกอ้าวแล้วคนไต้หวันมันสู้หรือเปล่า ดูท่าทางแบบไม่ค่อย
อ่า
willing เท่าไหร่เลยแล้วทำไมอเมริกาต้องไปสู้แทนนะอ่านั่นก็เป็นสิ่งที่เขาพูดทีนี้ถามว่า
อืม อืม
trigger point คืออะไรนะครับ trigger point ก็จะเป็น election จริงๆอันนี้ไม่ได้เป็นคนที่เอ่อออริน่าไม่ได้พูดคนเดียวนะ
อ่า
speaker ที่เจฟฟี่มีหลายคนที่พูดคล้ายกันว่าเนี่ยอันนี้สำคัญเพราะว่า อย่างที่บอกใช่ไหมสีจิ้นผิงมีเวลาสี่ปีห้าปีในการตัดสินใจใช่ไหมครับ ถ้าจบได้โดยดีก็คือถ้าประธานาธิบดีของไต้หวันคนต่อไป เขาโอเคด้วย กับการรวมกันเนี่ยก็ไม่ต้องมีเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ต้องเกิดนะครับ
อืม อืม
เพราะนั้นปัญหาก็คือคนที่จะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปคือใคร นะฮะซึ่ง
อ่าฮะ
unfortunately เนี่ยคนนี้นะครับซึ่งเป็น vice president ณปัจจุบันน่ะวิลเลียมไลเนี่ยนะครับ
คนซ้ายมือฮะ
เขาอยู่เป็นพรรค ดี พี พี นะครับ Democratic Progressive Party ซึ่งเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องของการรวมกันมากที่สุด
อ่า อ่าฮะ
นะ คือแน่นอนพรรค ดี พี พี โดยหลักแล้วเนี่ยเขาไม่ happy กับเรื่อง unification นะครับ
อืม
คนที่ดูเหมือนจะ อาจจะอาจจะ โอเคด้วยกับ concept นี้นะครับก็คือ จาก หูยู่หยีนะฮะจากกัวมินตั๋งพรรคกัวมินตั๋งนะฮะ เค เอ็ม ที แต่คนนี้ในแง่ของ popularity มันต่ำต่ำต่ำเกือบที่สุดเลยนะฮะแต่คนนี้ดูเหมือนจะดีลด้วยได้กับกับกับปักกิ่ง
อ่าฮะ กับจีนอ่าฮะ
นะครับ คนนี้ก็เหมือนกันนะครับโควินจือนะฮะซึ่งเขาก็โอเคเขาก็เหมือนกับเขาก็ชอบแบบหาเรื่องกับจีนนะแต่ว่า มี potential ว่าเขาอาจจะยอมดีลกับปักกิ่งได้นะครับแต่ปัญหาคือสองคนนี้ behind ในแง่ของ opinion poll
คะแนนนิยมสู้ไม่ได้
นะครับ
อ่าฮะ
เพราะนั้นมันก็มันก็ยากนิดหนึ่งทีนี้ อย่างที่ว่าเนี่ยคือ ยังยังก็ขอ disclaimer อยู่นะว่าตัวผมเองอ่ะยังไม่ได้ fully convinced นะครับแล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะเปิดฐานทัพนะครับเพิ่มขึ้นใน region นะครับและสิ่งที่คุณออเรนาบอกก็คือ วิธีเดียวที่ทำให้สหรัฐเนี่ยเขาเขาเขาอาจจะสามารถที่จะเอ่อเอ่อเหมือนกับ ปรับความคิดของปักกิ่งได้เนี่ยก็คือพยายามที่จะให้ปักกิ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าบุกไปแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดสองชั่วโมงเนี่ยไม่มีวันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าเขาก็อาจจะพูดเรื่องนี้เพื่อที่จะขอ funding นะครับเพื่อที่จะไปเปิดฐานทัพซื้อเอาเอาอาวุธขายอาวุธให้กับไต้หวันมากขึ้นเอาเรือรบไปอยู่แถวนั้นมากขึ้นนะเพราะนั้น
อ่า
อย่างที่ว่าอันนี้เป็น disclaimer นะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มันเป็นข้อที่ต้องต้องเราต้องคิดละ
อืม
นะครับ อ่ะ
ถ้าถ้ามีมีคำถามมาพอดีเลยครับว่าถ้าเกิดจีนรบไต้หวันเขารบกันจริงเนี่ยมันจะมี impact อะไรกับไทยบ้าง
อ่ะ ถ้าสงครามมันยืดเยื้อนะครับเป็นแบบเป็นเดือนเป็นปีแน่นอนไต้หวัน Strait ก็จะปิดใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ก็ยุ่งเลยทั้งโลกเลยคือมันจะทำให้ flow ของสินค้าอะไรมันมันสะดุดหมด
อ่าฮะ
นะครับ เรามามอง scenario ที่หยุดยึดภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ฮะ
นะครับแล้ว ยู เอส in the end เนี่ย ก็โอเคก็ได้ อยู่ชนะแต่ I จะ punish you นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็คิดว่าเราอาจจะมองคล้ายๆกับรัสเซีย sanction ก็คือเราจะ sanction ในเรื่องของ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับกองทัพนะครับก็คือเรา sanction พี แอล เอ นะฮะ People Liberation Army แล้วก็รัฐบาลจีนก็ sanction individual official หรือสินค้าอะไรที่เรียกว่า dual use นะครับก็คือเอาไปใช้ในสงครามได้ก็จะถูก sanction ถ้าเราดู direct export to China เนี่ยนะฮะเอ่อมันจะสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เรียกว่าเป็นสินค้าที่ most likely น่าจะโดน ซึ่งพวกนี้จะเป็นพวกเครื่องจักรนะครับแล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์นะฮะพวกเหล็ก metal จริงๆทองก็น่าจะโดนด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนเชื้อเพลิงพลังงาน jet fuel อะไรพวกนี้นะฮะถ้าเรา take จาก sanction list ของรัสเซีย แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับเอ่อที่เหลือมันเป็นพวกอาหารพวกยางพวกอะไรอันนี้ไม่น่าจะโดนนะผมผมยังมองแบบ optimistic อยู่นะว่าพวกนี้ไม่ไม่น่าจะโดนแต่ว่ามันจะมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ re-export เพราะว่าเราอะส่งสินค้าไปที่เวียดนามที่ฮ่องกงนะฮะแล้วก็ที่ region อื่นเนี่ยแล้วมันส่งถูก re-export ไปที่จีน
อืม
อันนี้ก็อาจจะโดนด้วยนะฮะถ้าคิดแบบเอาแบบ พยายามที่จะยำกันมาหมดเลยอะว่า Proportion ที่ at risk ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ผมก็มองว่าน่าจะสัก ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ total export ของไทยนะฮะที่ at risk ทีเนี้ย
อืม
export ของไทย as percent of จี ดี พี ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น impact เนี่ยเอาเอาเอาพูดแบบแบบเอาแบบคิดแบบง่ายๆเลยนะ น่าจะใกล้เคียงกับโควิดตอนนี้เกิดโควิดตอนนั้นเราลงมา หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าอันนี้ก็คงจะประมาณนั้นหรืออาจจะมากกว่า
อืม
แต่อันนี้เราเรานับแค่ในส่วนของ export นะ มันอาจจะมีโดน import ด้วยเรา import มากจากเมืองจีนเนี่ยมากกว่าที่เรา export สองเท่า
อืม
ถ้าเราโดน import ban ด้วยจากเมืองจีนด้วยเนี่ย อันเนี้ย จะหนักกว่าเยอะนะครับอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของบริษัทจีนที่มาทำงานในเมืองไทยนะฮะที่ operate ในเมืองไทย ซึ่งแน่นอนก็เราก็รู้ว่าอย่างมี industrial park มีอะไรที่มีแบบบริษัทจีนในเมืองเลยเป็นเป็นหลายร้อยหลายร้อยบริษัท พวกนี้ก็จ้างคนไทยเยอะมากนะฮะก็ความเสี่ยงนี้ไม่ใช่ว่าคนพวกนี้จะต้องกลับบ้าน ความเสี่ยงก็คือ ถ้าเกิด sanction เนี่ยพวกนี้อาจจะบริษัทพวกนี้มีความเสี่ยงว่าจะ operate ไม่ได้แล้วต้องปิดบริษัทนะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขอบอกนิดนึงว่าข้อหนึ่งเนี่ยก็คือ ไอ้ไอ้ export กลับไปเนี่ยทั้งหลายสุดอย่าง machinery electronic เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยหลายอันมาจากบริษัทจีนที่อยู่ในเมืองไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจีนเขาสามารถที่จะ ช่วยให้บริษัทนี้เขาอยู่รอดได้นะครับแล้วก็ rebuild supply chain ใหม่ได้เนี่ยเผลอๆไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้โดนเท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
อี วี ใช่ไหมเพราะเราพึ่งจีนมากเรื่อง อี วี ก็น่าจะรู้เรามี
อืม
หกเจ็ด บริษัท แล้วก็แต่ละคนนี่มีแผนยิ่งใหญ่มากที่จะมาใช้ประเทศไทยเป็น production hub นะครับ
ฮะ
ก็มีความเสี่ยงตรงนี้แต่นะครับอย่าลืมว่าจีนเนี่ยเขาผลิต อี วี แบตเตอรี่เนี่ยเยอะมากเป็นสามในสี่ของโลก อี วี ไอ้ตัวแบตเตอรี่เป็นหัวใจของ อี วีเพราะนั้นถ้าเขา
ฮะ
secure ตรงนี้ได้เนี่ยไม่ให้มันถูก disrupt เนี่ยยังไงก็ผลิตได้ต่อนะครับเพราะนั้น มันก็น่ากลัวนะนะครับแต่ว่ามันก็มี way ที่จะ get around อีกนะแล้วก็สุดท้ายสุดอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบประณามจีนเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเราเป็นพันธมิตรเขานะฮะเขาก็จะ
อ๋ออ๋อ
support เราในบางเรื่องอย่างเช่นส่งนักท่องเที่ยวมา
อ๋อ
อ่าคุณเข้าใจว่าทางเพื่อไทยมี agenda ที่จะเพิ่มใช่ไหมนักท่องเที่ยวเป็น หกสิบแปดสิบ ล้านเนี่ยมากกว่าโควิดอีกจะมาจากที่ไหนก็ต้องมาจากเมืองจีนเพราะนั้นอันนี้ potentially อาจจะช่วย offset ได้
ฮะ ผมผมถามเลยสมมติ พี่ว่าถ้าเกิดเขารบกันจริงๆเนี่ยไทยอยู่ตรงไหนพี่ support ใคร support สหรัฐหรือ support จีน
คือ มันก็มีคำพูดนะว่า สหรัฐเป็นเพื่อนนะครับ
อ่า
แต่จีนเป็นสายเลือดใช่ไหม <laughs> นะฮะ
อ่าอ่า โดยเฉพาะช่วงช่วง
ซึ่ง
narrative ที่ช่วงแบบ
อ่า
สิบปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างค่อนข้าง
ครับ เอางี้แล้วกันผมคิดอย่างนี้แล้วกันถ้าเราดูจาก pattern ในประวัติศาสตร์อย่างตอนที่สงครามโลกครั้งที่สองก็คล้ายๆกันตอนนั้นญี่ปุ่นก็เป็นอำนาจยิ่งใหญ่ขึ้นมาในเอเชียใช่ไหม
อ่า
ที่จะพยายามที่จะที่จะที่จะ take over แล้วก็แล้วก็เป็นพันธมิตรกับอังกฤษตอนนั้นใช่ไหมเป็นตัวใหญ่แล้วก็อาจจะ ยู เอส นิดนึงนะฮะ ก็ผมก็มองว่าในเคสนั้นเนี่ยก็ในที่สุดก็เราก็ไปกับญี่ปุ่นอย่างที่รู้กันนะครับคือคำตอบก็คือใครที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้นและให้ผลประโยชน์มากที่สุดเราก็จะไปด้วยนะครับซึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าเป็นจีน
อ่าฮะ
แต่แต่แน่นอนเมืองไทยเนี่ยเราจะไม่ choose side อยู่แล้วนะครับจริงๆถ้าเราดูสงครามโลกที่สองเนี่ยเขา choose side แบบ last minute เลยนะ
อ่าฮะ
คือเขาแบบไม่ได้เอียงไปทางไหนทางหนึ่งจนกระทั่งตอนที่ญี่ปุ่นเขาบุกใช่ไหมครับ
แล้วก็แล้วก็อีกขาหนึ่งเราก็มีขบวนการเสรีไทยที่คอยช่วยมาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าแต่ต้องบอกว่าโอเคแน่นอนเราคงต้องถ้าถ้ามันถ้ามันถูกบังคับถึงขนาดนั้นเราคงต้องไปกับคนที่ใกล้ที่สุด <laughs> นะครับ
อ่าฮะ พี่มีคำถามว่าจีนมั่นใจขนาดไหนว่าชนะชนะไต้หวันพี่ว่าเขามั่นใจขนาดไหน
คือผมว่าข้อผมว่าการที่เขายังไม่บุกเนี่ยมันก็เป็นคำตอบหนึ่งว่าเขายังไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมก็เชื่อว่าในกองทัพจีนเนี่ย opinion น่าจะ split ถึงระดับหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่คุณออริอาน่าเขาพูดเนี่ยซึ่งน่ากลัวนิดนึงก็คือเขาบอกเขาเคลมว่าเขาเคยไปเหมือนกับไปกินข้าวกับคนพวก diplomat ในจีนเนี่ยแล้วก็มีเสียงออกมามากขึ้นเรื่อยๆว่าเราต้อง solve ปัญหาไต้หวันเร็วๆนะครับเพราะนั้นมันแปลว่า
อ่าฮะ
within ในกองทัพเนี่ยมันมีเสียงที่จะ push ให้ทำ และยิ่งมีสงยิ่ง
เอาอะไรสักอย่าง
ยู เอส กับรัสเซียกำลังรบกันนะถูก distract อะ now is the time นะครับเพราะนั้น
อ่า
ผมก็คิดว่า เขาเริ่มทิปไปทางที่เขาคิดว่าเขาพร้อม แต่แต่นะครับขอบอกนิดนึงว่า ยู เอส เองก็มีแผนเหมือนกันที่จะพยายามที่จะ offset อันนี้นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไงนะฮะ
มีคำถามมาแล้วว่าคิดว่าสหรัฐเขาจะแก้เกมยังไง
โอเค โอเคอ่าอย่างที่เรารู้กันเนี่ย ยู เอส อ่ะเขาขอเปิดฐานทัพในฟิลิปปินส์
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้ถามว่าไอ้ฟิลิปปินส์มันสำคัญยังไงนะฮะอ่าก็ถ้าเราไปดูไอ้ตรงแผนที่ที่ผมโชว์ในเรื่องของ ระยะทางเนี่ยนะฮะ จริงๆอ่ะ ใกล้สุดคือฟิลิปปินส์ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลแต่อันนี้มาจากฐานทัพที่อยู่ในกลางฟิลิปปินส์เขากำลังเปิดฐานทัพอยู่ที่ตรงเหนือตรง
อ่า
Northern Coast นะฮะชายฝั่งเหนือของฟิลิปปินส์อันเนี้ยระยะทางเนี่ยมันเริ่มล่นเข้ามาอาจจะไม่ใช่ร้อยสามสิบกิโลแต่ว่าก็เป็นหลัก สองร้อยสามร้อยกิโลนะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ยู เอส อะพยายามจะโชว์ให้จีนเห็นว่าเฮ้ย you อย่าคิดนะว่า you ชนะเกมโลจิสติก I ก็ทำได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
อ่าแน่นอนการเปิดกองทัพก็ต้องมี funding มีอะไรนะครับเพราะนั้นเขาก็ต้องแคมเปญนิดนึงนะในการ
อ่าฮะ
ที่จะ make sure ว่าเขาได้ตังค์เพื่อไปไปไปทำเรื่องพวกนี้นะ
อันนี้คำถามส่วนตัวของผมมีมีคนชอบพูดเยอะมากช่วงที่ผ่านมาว่าเออสหรัฐก็อยากจะมาเปิดฐานทัพในไทยพี่ว่า ไทยไม่เคยอยู่ใน conversation เรื่องการเปิดฐานทัพเนี่ยเพราะอะไร
คือคือผมว่าทั้งจีนทั้งไทยทั้งจีนทั้งสหรัฐแหละคือวันที่ you ยอมให้เขาเปิดฐานทัพ เอ่อเอ่อขึ้นมาเนี่ยมันก็แปลว่าอยู่เข้าข้าง
อ่า
ทางใดข้างหนึ่งและอย่างที่ผมเคยพูดอะประเทศไทยจะไม่เข้าข้างนั้นในจนกระทั่งนาทีสุดท้าย
อ่าฮะ
นะครับผมก็เลยคิดว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยน่าจะน่าจะยากที่จะเห็นนะฮะ
โอเคฮะน่าน่าจะครบถ้วนนะพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาเล่าเรื่องจีนกับไต้หวันให้ฟังนะฮะเดี๋ยวเอ่อถ้ามีอัปเดตเรื่องนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ต่อเช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โจมากครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ